สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา ได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือไม่ได้นะคะ แต่อันนี้คือได้เจ็ดนะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดสองครั้งเลยเหรอ อันเนี้ย ทำไมชอบออกศูนย์เจ็ดเนาะ เจ็ดศูนย์ มา อันนี้นี่สำคัญมากนะ ศูนย์หกสี่ <laughs> นี่ทุกคนมันเป็นอะไรที่เกินความฝันมากนะสำหรับการคำนวณของเรานะ ไม่น่าเชื่อเลย ไหมกะกระดกหัวไว้ให้นะทุกคนนะ อือฮึอือฮึอือฮึ ปิ๊ปิวปิ๊ปิวนะครับผม แก้วก็ได้เท่านี้แหละทุกคน เมื่อวานหน่อยก็ปังมากนะ หน่อยปกติกับหน่อยหน่อยอ่ะสี่หน่อยน่ะ แต่ว่าไปลาวพัฒนาน่ะของเราไม่มานะคะ บอกไว้เลยว่าลาวพัฒนาของเราไม่มา เดี๋ยวมาซ่อมให้นะ วันนี้จะลงคลิปให้ เดี๋ยวจะลงคลิปดาลาวให้นะ ดาวก็ปังมากเลย อยู่ในกลุ่มนะ ไม่ได้ลงในนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อวานน่ะเขามีอะไรนะ สังสรรค์กัน เขาแบบ มันเสียงดังเราก็เลยไม่ลง ไม่ได้ลงคลิปนะ อะไรอะ ไปตามสูตรเลยค่ะ ชอบหนึ่งไปหนึ่ง ชอบสองไปสองนะ สำหรับสูตรนะฮะ วันนี้ก็เริ่มอีกแล้วเนี่ย เริ่มเสียงดังกันอีกแล้ว เขามาขายไอติม หนึ่งสองหกเหรอ เน้นนะ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ลงคลิปหรือว่าหายหน้าไปคือแสดงว่าเราลงคลิปไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> เขาว่าเสียงเขาดังนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็วันอารมณ์ ไม่อยากไม่อยากลงคลิปอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากอยากอยู่ในกลุ่มก็มี add ไลน์ได้เลยเนี่ย add ไลน์ เค อี เอ ดับเบิลยู ที เอ แปดห้า นะคะ ที่อยู่ในหน้าปกคลิปอะ ถ้าชอบแนวทางของเรานะคะ มีหุ้นตั้งแต่เช้ายันเช้าวันนี้ก็ปังมากดูดูในข้างหน้าได้นะคะ เราลงให้อยู่ ว่ามันปังแบบไหนนะ อืม แล้วก็อะไรนะสอง อืม เห็นไหมคนปากกาหนูจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวหาตังค์ซื้อปากกาก่อน ใครอยากสนับสนุนแก้วก็สามารถ กดตรงปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะทุกคน การเข้ากลุ่มก็คือการสนับสนุนเราในแบบแบบหนึ่งนะคะทุกคน เป็นรายเดือนแบบไม่แพงเลย ถูกมาก คุ้มมาก นี่นะขอรับกาชาด แล้วอยู่ในกลุ่มคุณจะไม่พลาดแนวทางอันไหนเลย ถ้าถ้าเราแบบไม่ได้ลงให้คุณก็สามารถทวงได้เลยนี่ พัฒนา เอ้ย ไม่ใช่สิ สามัคคีนะ บนบนบน <laughs> ตัง ลูกค้าไหวไหม ลูกค้าง่วงนอนเหรอ <laughs> นิด <laughs> มีหนึ่งสามก็ต้องมีเจ็ดสามอยู่แล้ว
แต่พูดตามพี่มา
<laughs>
พี่
หนึ่งเจ็ดเด้หนึ่งเจ็ดเด้ เจ็ดสามเด้ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะคะ ทุกคนไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคน แนวทางแต่ละแนวทางนะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเลยนะคะทุกคน หิวน้ำ เสียงหนูยังไม่หายดีดิ เสียงเสียงเหมือน เสียงเหมือนเป็ด นะคะ นี่นะ นี่คือนอยสามัคคีนะ ชัดมาก ถ้าใครบอกว่ายังไม่ชัด หรือว่ายังตัวไม่ใหญ่ หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ คนแก้วทำคลิปไม่เป็น คือแบบว่า อัดคลิปลง แบบไหนก็คือลงแบบนั้นเลย ไม่มีตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นคนแบบบ้านๆ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะทุกคน <laughs> อืม สามศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ นี่นะทุกคน เอ้ยถูกแล้ว นี่มีหนึ่งสามนะคะทุกคนก็ต้องมีเจ็ดสามอยู่แล้วเห็นเห็นวินไหมหนึ่งสามเจ็ดสามนะคะทุกคน แก้วก็จะเป็นปะปะคนประมาณนี้แหละคือแบบว่าชอบแบบนี้ แล้วชอบมาด้วยนะเลขที่แบบว่าเราเนี่ย น้อยอ่ะทุกคนติดไว้เถอะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์กับศูนย์เจ็ดหนึ่งสองกับสองเจ็ดและสองเก้ากับสองหก อืม อันนี้ทุกคนลืมนี่สามหก นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หน่อยพัฒนานะคะ ไปเบาๆชิวๆทุกคน
แก้วเบียร์มาเปิดเนี่ย
อ่าขอให้โชคดีนะคะผิดถูกอย่าว่ากันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ